ความพยายามของหลายๆประเทศนะ ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะวางสายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้ทะเล เพื่อที่จะให้การสื่อสารนั้นนะคะ ไปได้อย่างแบบรวดเร็วใช่ไหม เมื่อหลายเดือนเนี่ยเรารายงานว่า Google เขาก็วางสายเคเบิลใต้ทะเลจากสหรัฐอเมริกามาสิงคโปร์แล้วนะคะ ตอนนี้รัสเซียเริ่มวางสายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้ทะเลแล้วค่ะ เพื่อใช้ในการสื่อสารผ่านแถบอาร์กติกเส้นแรกแล้ว เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา เห็นป่ะ เขาวางสายเคเบิลนี่แหละ ผ่านทะเลอาร์กติก เพื่อจากการสื่อสารค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามขยายการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปทางตอนเหนือของรัสเซีย รัฐบาลรัสเซียตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงการสื่อสารและโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคเหนือสุดของรัสเซีย เพื่อขยายการดำเนินงานทางทหาร และพัฒนาให้ Northern Sea Route ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือเริ่มจากฝั่งตะวันออกของรัสเซีย ผ่านมหาสมุทรอาร์กติก มาจนถึงฝั่งตะวันตกของทวีปยุโรป ให้กลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญค่ะ นี่เขาจะวางสายเคเบิลใยแก้วนำแสงใต้ทะเลอาร์กติกแบบนี้เลยล่ะค่ะคุณนศคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกนะ เมื่อกี้ไปที่ดาวอังคารเนี่ย เวลาสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการ
เออ
การที่วางสายเนี่ยนะครับ มันมีข้อดีนะครับคุณตาก็คือว่า เอ่อ ความหน่วงมันต่ำ พอความหน่วงมันต่ำเนี่ย
อืม
เวลาเราสั่งการ เดี๋ยวนี้เรามี ห้าจี เนี่ยนะครับ สี่จี ก็เร็วระดับหนึ่ง ห้าจี เนี่ยมันต้องใช้สายแบบนี้นะครับ ทางรัสเซียเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นว่าไอ้คำว่าอาร์กติกเนี่ยตอนแรกผมก็ คือรัสเซียนี่ใหญ่มากนะครับ ในแผนที่โลกเนี่ยอาจจะดูไม่ใหญ่แต่ว่าพื้นที่เขาใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาวางสายครับขึ้นไปทางด้านเหนือฮะ อ้อมขึ้นไปทางด้านเหนือนะครับ แล้วก็เมืองที่ เอ่อ ด้านบนเนี่ยมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างเอายังไงดีล่ะ มันหนาวแล้วมันเหมือนกับทางไกลนะครับ มี
อืม
วาลิดาวลาดิวอสต็อกนะ อันนี้มันคือเหนือบนสุดเลยหนาวมากแล้วก็ไกลมากนะ พอเรามีสายเคเบิลอย่างนี้เข้าไปนะครับ การสื่อสารหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ต การส่งข้อมูลต่อกันเนี่ย มันก็ทำให้เหมือนกับเป็นไฮเวย์ของส่งผ่านข้อมูลภายในประเทศของเขานะ ซึ่งอันนี้เป็น infrastructure แบบหนึ่งนะ แบบใหม่ เหมือนกับการสร้างถนนเลย เพราะฉะนั้นเขาใช้เวลาในการสร้างนะครับ ตั้งแต่ปีนี้โดยจะเสร็จสิ้น สองพันยี่สิบหก ครับ มีระยะทางทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ผ่านชายฝั่งทางตอนเหนือของรัสเซียครับ มีหมู่บ้านอะไรบ้างครับ เริ่มจากหมู่บ้านชื่อว่า เทอริเบอร์กาครับ เทอริเบอร์กา บนทะเลแบเรน ด้านบนนะฮะ แถวๆนี้โหหนาวจัดเลยฮะ ติดลบกันอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็ที่ ออกไปจากท่าเรือของทะเลแบเรนครับ ไปสุดที่ตะวันออกสุดที่เมืองวาลีวลาดีวอสต็อกครับ
วลาดิวอสต็อก
เห็นไหมนี่
อา อ่านชื่อยากมากค่ะ
นี่ อ้อมไป
อ๋อนี่ไงๆ
ลิ้นมันจะพันต้องอ่านแบบภาษารัสเซียนิดนึงฮะ โดยโปรเจกต์นี้จะเรียกชื่อว่า
อ๋อ
Polar Express ครับ ใช้งบประมาณทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน ล้านรูเบิล หรือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาทครับ
อืม
ดำเนินการโดยบริษัทชื่อว่า Mosviasputnik แม้ทำไม
อืม
รัสเซียชอบใช้คำว่า Sputnik นะ
<chuckles>
เออ เดี๋ยวต้องไปหา เดี๋ยวใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่า
อือ ๆ ๆ
Sputnik แปลว่าอะไร เพราะว่าวัคซีนก็ Sputnik นะ สายเคเบิลก็ Sputnik เอ่อ อะไรนะ ที่ส่งขึ้นไปจรวดกระสวยอวกาศก็สปุตนิกเนาะ
จรวดจรวด Sputnik เออ
อ๋อ เป็น เป็น อันนี้เป็นบริษัทของ ของรัฐด้วยนะครับ บริษัทชื่อ Mosviasputnik นะฮะ ก็จะเป็นการบริการอินเทอร์เน็ตให้กับเมืองท่าในอาร์กติกด้านเหนือครับ รวมถึงสมะคาบสมุทรชื่อคัมชักกา แล้วก็เกาะซาคาลินครับ โอ้ไอ้
อืม
คัมชักกานี่อยู่ไกลมากนะ คือสมัยก่อนถ้าเราอ่าน อ่าน เอ่อ โซเวียตเก่าเนี่ยนะ แถวๆเนี้ยคือ เอ่อ อะไรดีล่ะ ส่งพวกนักโทษการเมืองเนี่ยไปอยู่ไอ้เนี่ยไกลๆอย่างเงี้ยนะ คัมชักกา <laughs> อยู่ไกลมาก ไม่มีการติดต่อหรือว่าหนาวแบบจัดๆเลยเนี่ยนะครับ ต้องขุดลงไปข้างล่างอยู่เนี่ยฮะ ส่วนมากแถวๆไกลๆนี่เขาก็เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เก็บพวกขีปนาวุธอะไรเงี้ยนะครับ เราดูเจมส์บอนด์มากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ก็ต่อไปเขาจะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ดีขึ้นครับ อ่า ด้านบนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่นี่ไม่ค่อยมีใคร ผมคิดว่าการที่เราสร้าง infrastructure แบบนี้มันทำให้ อ่า การสื่อสารหรือว่า อ่า ความการพัฒนาของของจังหวัดไกลๆของรัสเซียเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งแถวๆนี้นะครับ นอกจากว่ามันไกลอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคุณตะ หนึ่งมีน้ำมันเยอะนะ
อือฮึ
สองมีอะไรรู้ไหมครับ
อ๋อ
ทองครับ
ค่ะอะไร
คัมชักก้านี่ทองเยอะมากฮะ
อ๋อ โอ้มิน่าเขาถึงต้องการสื่อสารด้วยนะคะ
<laughs>
คุณคงศักดิ์บอกว่า
ใช่แล้วครับ
อ๋อ คุณคงศักดิ์พูดถึงดาวอังคาร บอกว่าปัจจุบันนี้การเดินทางไปยังดาวอังคารนั้นใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือน แล้วก็เป็น One way ticket แสดงว่าจรวดเอย
อืม
หุ่นยนต์ที่ส่งไปเนี่ย ก็คือไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วไม่ต้องกลับมา เพียงแต่ว่าอาจจะส่งข้อมูลกลับมา ใช้เวลา เจ็ด เดือนน่ะ กว่าจะไปถึงแสดงว่ามันไกลมาก
โอ้โห
ไกลมากนะคะ คุณอ้อเบนบอกว่าการ การสื่อสารโดยอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดคือการ การกระจายสัญญาณบนอวกาศแบบอีลอนช่วยคนยากไร้ อ๋อ อีลอนเขาพยายามที่
อืม
ที่จะใช้อินเทอร์เน็ตจาก จากอวกาศใช่ป่ะ จากอวกาศ แต่อันนี้นี่คือเขาก็ใช้สายเคเบิลใยแก้วนำแสง มันก็คงจะอยู่ที่ภูมิประเทศ อยู่ที่รัฐบาลของนั้น ของประเทศนั้นๆจะลงทุนยังไงด้วย
จริงๆเอ่อกสทชเราก็มีโครงมีกองทุนอันหนึ่งครับคุณตา เพราะว่า
ค่ะ
ในที่ที่ไกลๆเนี่ยที่เวลาพวก cellular ที่เราเห็นเนี่ยพวกที่การสื่อสารทั้งหลายเนี่ยเราเห็นบริษัทเอกชนไปลงทุนใช่ไหมแต่มันมีบางที่ครับคุณตาที่มันลงทุนแล้วมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า
อืม
อาจจะอยู่ไกลหรือว่า การที่จะลงทุนเนี่ยมันไม่คุ้มสำหรับบริษัทเอกชน กองทุนของกสทช.ตัวนี้นะครับ ที่จะเข้าไปช่วยในการติดตั้งในที่ไกลๆบนดอยในป่าในประเทศไทยเนี่ยก็ก็มีกองทุนประเภทนี้ฮะก็ทำให้ นอกจากว่า เราจะได้ จากอวกาศแล้วเนี่ยในในประเทศไทยก็มีกองทุนประเภทนี้เพื่อให้การสื่อสารเนี่ยมันกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับ